สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยครับ สุเทพจากเทพบอลเต็งครับ วันนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกห้า ครับ มาสรุปผลบอลเมื่อวานกันหน่อยครับ สุดมันทุกคู่ครับ ไปที่คู่แรกครับ บอล วี ไอ พี ครับ บาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการเยือนของอินเตอร์มิลาน คู่นี้พลิกกันไปพลิกกันมาครับ ครึ่งแรกบาร์ซ่าขึ้นนำครับ ครึ่งหลังเนี่ยอินเตอร์นำสองครั้งเลยครับ ทั้ง สองหนึ่ง และ สามสอง นะครับ แต่ได้โรเบิร์ต เดวานดอฟสกี้เนี่ยมาตีเสมอให้นะครับ ทำให้บาร์ซ่ายังมีสิทธิ์ได้ลุ้นไปต่ออยู่นะ แต่แต้มก็ยังตามอยู่ สาม คะแนนกับฝูงอินเตอร์นะครับ ต้องรอดูว่ามีโอกาสที่จะพลิกโผอีกไหมครับ แต่มันมากครับ เสียดายครับที่บอล วี ไอ พี เราวางต่อบาร์ซ่า ครึ่งแรกมาดีจริง แต่ครึ่งหลังนี่แบบผมบอกเลยว่า โอ้โห แทบจะหลุดไปเลยครับ ถือว่าเป็นไปตามคาดครับ จบไปที่ สามสาม ก็ไม่ได้กิน วี ไอ พี ไปนะครับ คู่ต่อมาครับ นาโปลีเจออาแจกคู่นี้วางนาโปลีกับสกอร์สูง จบไปที่นาโปลีชนะ สี่สอง ครับ กินครับ โอ้โห แบบใสๆเลยฮะ คู่นี้สวยงามตามท้องเรื่องครับ คู่ต่อมาครับ ลิเวอร์พูลครับ เจอกับเรนเจอร์ คู่นี้วางลิเวอร์พูลมีชัย จบไปที่ลิเวอร์พูลชนะ เจ็ดหนึ่ง ครับ กินครับ โอ้โห ถล่มทลายอย่างเทกระเป๋าฮะ คู่ต่อมาครับ สเปอร์ครับ เจอแฟรงก์เฟิร์ต คู่นี้วางสเปอร์มีชัย จบที่สเปอร์ชนะ สามสอง ฮะ เสียครึ่งครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเสียครึ่ง แอบเสียดายนะครับ นำ สามหนึ่ง แต่ครึ่งแรก แฟรงก์เฟิร์ตโดนใบแดงด้วย ดันโดนมัน โดนลูกโหม่งของแฟรงก์เฟิร์ตไป เรียบร้อยฮะ ไม่งั้นสเต็ปเราแตกแบบกินเต็มๆเลยนะ เนี่ยโห นี่แบบทำให้สเต็ปเราโดนหารครึ่งอีก เสียใจมากครับ และคู่สุดท้ายครับ วิกตอเรียพันเซนครับ เจอกับไบเยิร์นมิวนิก คู่นี้เนี่ยวางไบเยิร์นมิวนิกชนะแน่ครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะชนะไม่ขาดครับ ก็เลยวางวิกตอเรียพันเซนไป จบไปที่ชนะบาเยิร์นชนะ สี่สอง ครับ ได้ราคาครึ่งหนึ่งนะครับ ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เมื่อวานเนี่ยถ้าไม่ติดบาร์ซ่าเนี่ยผมเข้าเกือบทุกคู่เลยนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับบอลห้าคู่ของเมื่อวานนะครับ วันนี้มีทีเด็ดอีกห้าคู่มานำเสนอครับ เป็นบอลยูโรป้ากันนะครับ เช่นเดิมครับ ผมมีกิจกรรมดีๆครับ กิจกรรมเด็ดๆนะครับ เพียงแค่คอมเมนต์ใต้คลิปครับ ว่าวันนี้ สาม คู่ที่ผมวิเคราะห์เนี่ย ท่านคิดว่าคู่ไหนก็ได้นะ จะเป็นคู่ วี ไอ พี หรือคู่อื่นได้หมด ห้า คู่ที่ผมให้ไปวันนี้เนี่ย ท่านมองว่าคู่ไหนจะเป็นไปได้บ้างนะครับ มองทิศติอาทัศนคติแบบไหนเนี่ย พิมพ์มาคอมเมนต์ใต้ล่างครับ กด Subscribe พิมพ์คอมเมนต์ พิมพ์คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับ ว่าเช่น วันนี้ผมให้ทีมนี้นะ อาร์เซนอล แมนยู อะไรมานี่ก็ว่าไป ขอแค่ชนะในราคาที่มันชนะนะครับ จบแบบชนะเฉยๆไม่ได้นะต้องชนะในราคาที่เขาให้มาเนี่ยถ้าชนะสามคู่นะครับแคปหน้าจอมาครับและไปบอกในไลน์กลุ่ม แอท บี ที แปดแปด นะครับว่า ผมทายถูกครับพี่เอาไปเลยครับสองร้อยครับสิบท่านแรกเท่านั้นนะครับสองร้อยจัดแบบแจ่มๆเลยนะครับไม่ว่าจะช่องเทพบอลเต็งครับและเทพบอลเต็ง V สอง คอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อ ทุกท่านชาวเทพบอลเต็งครับผมจัดให้แบบแจ่มๆเลยนะครับเราไปลุยกับห้าคู่ของนี้เลยแล้วกันนะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้อย่าลืมกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมเราไปลุยกันเลยครับห้าคู่จัดไป คู่บอลเต็ง วี ไอ พี ของเราวันนี้ครับเราไปกันที่ โบโดกิมครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของอาร์เซนอลครับ คู่นี้เนี่ยพบกันมาเล็กแรกอาร์เซนอลล่อไป สามศูนย์ นะครับ สถิติโดยทั่วไปอย่างเจ้าบ้านโบโดกิมครับชนะ สามครั้งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับฟอร์มในบ้านตัวเอง ชนะสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งนะครับ ส่วนอาร์เซนอลครับห้านัดหลังสุดชนะห้านัดรวดยังไม่แพ้ใครนะครับออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะสี่แพ้ไปหนึ่งนัดนะครับ ตอนนี้ตารางคะแนนเนี่ยอาร์เซนอลมีหกคะแนนนะครับถ้านัดนี้ชนะมีสิทธิ์การันตี ขึ้นที่จะเข้าสู่รอบต่อไปนะครับเข้าเข้าสู่สายต่อไปได้เรื่อยๆนะครับส่วนโบโดกิมมีสี่คะแนนครับตาม พี เอส วี อยู่เช่นเดียวกันครับด้วยตารางผลบอลได้เสียนะ แผนการเล่นอย่างโบโดกิมครับจะมาระบบ สี่สามสาม ครับส่วนอาร์เซนอลมาระบบ สี่สามสาม เช่นเดียวกันนำทัพมาโดยเอ็นเคเทียครับเนลสันครับมาคิงยอนนะครับ ฟาบิโอวิเอล่านะครับโลกองกาชาก้านะครับ เชนี่มากาเยสโรดี้โทมิยาสุแล้วก็เชนเนอร์ครับ เปิดมาราคาที่อาร์เซนอลต่อที่หนึ่งลูกครับไหลล่วงหน้าที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับสูงที่ สองจุดเจ็ดห้า ไหลล่วงหน้าที่สามลูกนะครับคู่นี้เป็นบอล วี ไอ พี นะครับผมจะส่งบินให้ในเวลาเดิมนะครับ หนึ่งทุ่มตรงนะที่ ไลน์แอดหมู่บ้านเราครับ ไลน์แอดเดิม แอท บี ที แปดแปด นะครับอย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วยนะครับ แอท บี ที แปดแปด หมู่บ้านเดียวหมู่บ้านเดิมของเราครับ คู่ต่อมาครับแมนยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของนิโคเชียนะครับเลกแรกเนี่ยไปเยือนนิโคเชียมาแมนยูชนะมา สามสอง นะครับ สถิติโดยทั่วไปเจ้าบ้านอย่างแมนยูครับชนะสามแพ้สองนัดนะครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองนัดนะครับ ส่วนนิโคเชียครับชนะสองครั้งแพ้สามครับออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะหนึ่งแพ้ถึงสี่ครับ ตัวผู้เล่นและแผนการเล่นที่คาดการครับแมนยูน่าจะมาระบบ สี่สามสาม ครับนำมาโดยซานโชครับโรนัลโดอีลังกานะครับบรูโน่เฟร์นันเดสแม็กทามิเนเฟรดนะครับ มาลาเซีย มาติมาติเนสนะครับรินดาเลิฟโร ดาโลนะครับกองหลังอาโกเป็นเดเกอานะ อาจจะมีการ rotation อาจจะเปลี่ยนตัวนิดหน่อยได้นะครับ ส่วนนิโคเซียมาระบบ สามห้าสอง นะครับเปิดมาราคาที่ แมนยูครับต่อที่ สองจุดสองห้า ไหลล่วงหน้าที่ สองจุดห้า นะครับ สูงที่ สามจุดห้า นะครับ คู่นี้คิดยากพอสมควรเนี่ยเพราะว่าต่อเยอะมากนะ สองลูกเป็นไปได้ไหมผมมองว่าเป็นไปได้ครับเพราะเล่นในบ้านตัวเอง แต่ตัวละครหลักๆครับก็โดนพักเหมือนกันนะครับ นั้นนั้นนี้ขอวางไว้สกอร์ต่ำครับคิดว่าไม่เกินสามลูกแน่ๆครับสำหรับคู่คู่นี้ครับ คู่ต่อมาครับลาซิโอครับเจอกับสตอมกราสนะครับคู่นี้เนี่ยเคยพบกันมาเนี่ย สามครั้งเนี่ยลาซิโอชนะหนึ่งสตอมกราสชนะหนึ่งและนัดล่าสุดเสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับ สถิติโดยทั่วไปอย่างลาซิโอครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับฟอร์มในบ้านตัวเองชนะสี่แพ้หนึ่งครับ ส่วนจอมการ์ดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ ขออภัยครับฟอร์มโดยทั่วไปครับชนะสี่เสมอหนึ่งฟอร์มการออกมาเยือนชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ลาซิโอเนี่ยตอนนี้มีแต้มต้องบอกว่า ดูตามคนอื่นพอสมควรนะครับอยู่อันดับสามนะครับจริงๆกลุ่มนี้กลุ่มเท่ากันหมดนะครับ มีคนละสี่แต้มเท่ากันหมดเลยนะนัดนี้ใครชนะ มีสิทธิ์ได้ขึ้นที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ ลาซิโอจะมาระบบ สี่สามสาม นะครับส่วนสตอมการ์ดมาระบบ สี่สามหนึ่งสอง นะครับ ลาซิโอนำทัพมาโดยอิโมบิเล่นะนี่คือตัวเล่นหลักๆนะครับ เปิดมาราคาที่ลาซิโอต่อให้ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ สูงที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับคู่นี้ผมขอวางที่ลาซิโอมีชัยแล้วกันครับ ต่อราคาแล้วแบบนี้ลาซิโอน่าจะมีดีกว่าที่คิดครับ คู่ต่อมาครับ พี เอส วี ครับเจอกับชูริกนะครับคู่นี้พบกันมาเล็กแรกเนี่ย พี เอส วี ถล่มชูริกไป ห้าหนึ่ง นะครับ สถิติโดยไปเจ้าบ้านอย่าง พี เอส วี ครับชนะสี่ครับแพ้หนึ่งนัดฟอร์มในบ้านตัวเองชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ส่วนทีมเยือนอย่างชูริกครับ แพ้สองนัดเสมอสามยังหาชัยชนะไม่ได้ครับฟอร์มการออกมาเยือนชนะหนึ่งครั้งเสมอสองครั้งแพ้สองครั้งนะครับ ตัวผู้เล่นอย่าง พี เอส วี เนี่ย <coughs> มาระบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับตอนนี้มีสี่คะแนนนะถ้าชนะนัดนี้เนี่ยก็จะไปเบียดแย่งที่สองหรือที่หนึ่งได้นะครับส่วนชูริกครับ มีอยู่ศูนย์คะแนนครับมาระบบสามห้าสองนะครับเปิดมาราคาที่ พี เอส วี ต่อที่สองลูกครับสูงที่สองสูงที่ สามจุดสองห้า นะครับ คู่นี้คิดไม่ยากขอวาง พี เอส วี มีชัยครับถล่มทลายขี้แตกขี้แตนแน่นอนครับ และมาถึง คู่สุดท้ายของวันนี้ครับ เฟเยนูร์ดครับ จะเปิดบ้านแล้วก็เยือนของมิเทแลนด์ครับ เลกแรกเนี่ยพบกันไปเนี่ยเสมอกันไปนะครับ สองสอง นะครับสถิติโดยทั่วไปอย่างเฟเยนูร์ดเจ้าบ้านครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะสี่ครับเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครในบ้านครับ ส่วนทีมเยือนอย่างมิเทแลนด์ครับชนะสามเสมอสองครับออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับ ตารางคะแนนทีมคู่นี้สูสีครับเพราะต้องแย่งชิงกับลาซิโอและสตอมการ์ดนะครับมีสี่คะแนนเท่ากันนะครับ นัดนี้จำเป็นต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งชนะนะครับ เปิดมาเนี่ย พี เอส วี ขออภัยครับเฟนูร์ดครับมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับส่วนมิเทแลนด์มาระบบ สี่ สาม สาม นะครับ เปิดมาราคาที่เฟนูร์ดต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไหลล่วงหน้าที่หนึ่งลูกครับ สูงที่สามลูกนะครับคู่นี้คิดไม่ยากวางสายสิ่งสูงอีกคู่หนึ่งครับ ก็จบไปแล้วสำหรับบอลห้าคู่วันนี้นะครับที่เด็ดห้าคู่วันนี้ อย่าลืมร่วมกิจกรรมนะครับผมมีกิจกรรมมาอีกแล้วนะครับแค่คอมเมนต์ใต้คลิปครับว่าวันนี้ท่านเชียร์ทีมทีมไหนบ้างสาม สามทีมครับเลือกมาครับและถ้าเข้าตามราคาที่เขากำหนดไว้เนี่ยถือว่าผ่านนะครับถือว่าสเต็ปผ่านนะเสียครึ่งไม่นับนะครับได้ครึ่งไม่นับขอแค่ เต็มนะฮะเช่นวันนี้เฟนูร์ดต่อที่หนึ่งลูกวิมองว่าเฟนูร์ดชนะแน่ๆ สองศูนย์ อันนี้กินไปครับแต่ถ้าเจ้าเนี่ยผมไม่นับนะครับเช่นชนะ หนึ่งศูนย์ ผมไม่นับนะผมขอแบบกินเต็มๆนะสามคู่เน้นๆนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับเพียงกด subscribe และคอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะครับตอนนี้ยอด sub จะใกล้ถึง หนึ่งพัน เต็มที่แล้วครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกแรงเชียร์ขอบคุณชาวเทพบอลเต็งทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจกับสุเทพอย่างผมนะครับขอบคุณจริงๆเลยฮะอย่าลืมนะกิจกรรมนี้ครับผมแจกสิบรางวัลนะทุกวันเลยนะหลังจากนี้ทุกๆวันมาคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับมาคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะสามคู่ท่านคิดว่าคู่ไหนจะมานะครับ คิดว่าได้กินเต็มแน่ๆสามคู่เน้นๆพิมพ์มาเลยครับ ผมยกตัวอย่างแบบวันนี้เลยผมให้แมนยูอาร์เซนอลเฟเยนูร์ดอย่างนี้ยกตัวอย่างนะครับ ส่วนเฟเยนูร์ดชนะ สองศูนย์ แมนยูชนะ สามศูนย์ อาร์เซนอลชนะ สองศูนย์ อันนี้คือกินเต็มทุกคู่ครับท่านพอกินเต็มเสร็จปุ๊บ ท่านแคปหน้าจอมาครับและส่งมาที่ ไลน์ แอดเดิมครับ แอท บี ที แปดแปด บอกพี่ผมทายถูกทุกคู่เลย มารับเครดิตฟรีครับสองร้อยครับผมแจกเลยฮะเดี๋ยวผมมีแจกต่อนะถ้าถึงพัน sub ผมแจกต่อด้วยนะครับผมบอกเลยว่าช่องผมนี่ ใจป๋าสุดๆใจป้ำสุดๆเลยครับ เช่นเดิมนะครับทิ้งท้ายกันไปเช่นเดิมชอบใจก็จัดนะครับขัดใจก็สวนรวยด้วยกันครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ